Action มาไหนนะครับอ๋อมาเล่นดิกแมชชีนอย่างนี้เหรอครับอ๋อโอ้โหมีรถหลายคันเลย โอ้โหดูสิอ้าวรองเท้าหนุดเอ้อรับรถต้องใส่รองเท้าด้วยสิอ่ะใส่รองเท้าก่อนมาตัดขึ้นไมเหรอตัดขึ้นไปอ้าว หน้ามันคว่ำไปเลยโอ,โอ้ขับไปบไหน,นครับไปตรงไหนครับโอ้ขับดี่มีชิดไปรถตัดไปได้หรอครับโอ้โหไปรลตัดแบบนี้เลยเหรอโอ้โหแตกๆๆกๆกขอทางหน่อยครับ ไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้าอีกแลว <laughs> ดับรองเท้าหลุดตลอดเลยโอ้โหอย่าลืมเก็บรองเท้านะ เอาเก็บรองเท้าก่อนนะครับหนูก็จะทำรองเท้าหลุดสิถ้าไปหาปลาต้องใส่รองเท้าด้วยลูกสลับปลาเลยมานี่เลย อย่าให้รองเท้าหลุดนะ <Okay. S 1> เอาดีไว้ชิมตักรองเท้าไปเลยคะ่ะตักรองเท้าไปเลย

stop อยู่อ่านี่ stop นี่ทางม้าลายใช่ไหม stop YOU อ่าติดก่อนติดเปิดแล้วค่ะประตูเปิดแล้ว ขับรถไปไหนคะโอ้โหโอ้โหปั๊ก